สวัสดีครับ ผมนายธีรเดช ปทุมมณี รหัสนักศึกษา หนึ่งหกหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สามสองสาม ครับ วันนี้ผมจะมาจำลองการทำงานเกตพื้นฐานครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็น AND gate ครับผม AND gate ถ้า input สอง อันเป็น หนึ่ง หนึ่ง จะเป็นสีแดงครับ นอกจากนั้นจะเป็นเขียวหมดเลยครับ ก็ต่อไปจะเป็น OR gate ครับ OR gate ค่าจะเป็นสีแดงทั้งหมด สาม อันคือเป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ กับ หนึ่ง หนึ่ง ครับ ถ้า ศูนย์ ศูนย์ จะเป็นเขียวครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น NAND gate ครับ NAND gate ค่าจะเป็น หนึ่ง คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ถ้า input เป็น หนึ่ง หนึ่ง ไฟจะเป็นสีเขียวครับ ก็ต่อไปจะเป็น negative OR gate ครับ negative OR gate ไฟจะเป็นสีแดง ก็คือมี ศูนย์ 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 หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ครับ ถ้า หนึ่ง หนึ่ง จะเป็นสีเขียวครับ ก็ต่อไปเป็นตัว inverter ครับ inverter ก็คือสลับค่าครับ ถ้า input เป็น ศูนย์ ไฟจะเป็นสีแดงครับ แต่ถ้า input เป็น หนึ่ง ไฟจะเป็นสีเขียวครับ ก็ต่อไปเป็น NOR gate ครับ NOR gate ก็คือไฟจะเป็นสีแดงก็คือมีค่า ศูนย์ ศูนย์ ครับ นอกจากนั้นจะเป็นจะเป็นสีเขียวครับ เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น negative AND gate ครับ ก็ไฟจะเป็นสีแดงก็คือมีค่า ศูนย์ ศูนย์ ครับ แล้วก็ถ้า input เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ กับ หนึ่ง หนึ่ง ไฟจะเป็นสีเขียวครับ แล้วก็ต่อไปเป็น exclusive OR gate ครับ ก็ไฟจะเป็นสีแดงก็คือค่า input สลับกันครับ ถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือ หนึ่ง หนึ่ง ไฟจะเป็นสีเขียวครับ ก็ต่อไปเป็น exclusive NOR gate ครับ ก็ค่าไฟจะเป็นสีแดงก็คือจะจะมีค่า input เป็น ศูนย์ ศูนย์ หรือว่า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ถ้าเป็นสลับกันจะเป็นไฟสีเขียวครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ